แต่เวลา classify นะครับ เราใช้เฉพาะเบอร์ สองร้อย มาดูนะครับ เราใช้เบอร์ สองร้อย มาดู ดูว่าตรงที่ตำแหน่งเบอร์ สองร้อย เนี่ย เปอร์เซ็นต์ passing หรือว่าร้อยละที่ผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อยอ่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์ ดูช่องนั้นเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเราบอกว่าตรงที่ตำแหน่งเบอร์ สองร้อย มันผ่านประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เราก็ดู อ๋อ สี่เปอร์เซ็นต์มันจะวิ่งไปทางซ้ายเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าน้อยกว่า ห้าสิบ ผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อย ถ้าตัวเลขผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อย เท่ากับ สี่ หรือว่าเท่ากับ สี่สิบเก้า หรือว่าเท่ากับ สี่สิบ เนี่ย แสดงมันเป็นตระกูลดินเม็ดหยาบนะครับ ถ้ามันผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อย มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อย มันจะเป็นดินเม็ดละเอียด ถ้าผ่านทั้งหมดก็เป็นดินเม็ดละเอียดมาก เป็นพวกแป้งนะครับ สังเกตมันจะเหมือนแป้งเด็กเลยนะครับ เป็นเป็นผงมาเลยนะครับ ถ้าผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อย นะครับ เนี่ยเราก็แยกจากเบอร์ สองร้อย เป็นหลักนะครับ ใช้ตัวเลขก็คือ ห้าสิบ นะครับ แยกว่าหยาบหรือละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราดู พอเราบอกว่ากลุ่มที่เป็นเม็ดหยาบนะครับ ก็คือผ่านตะแกรงนี้มาแล้วนะครับ เราดูอีกว่าที่ผ่านเบอร์สี่อ่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามากกว่าเบอร์สี่ผ่านตะแกรงเบอร์สี่มากกว่า ห้าสิบ มันเป็นพวกกรวด ถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ ผ่านตะแกรงเบอร์สี่น้อยกว่า ห้าสิบ มันเป็นพวกทรายนะครับ เรามีเบอร์ สองร้อย กับเบอร์ ห้าสิบ นะครับ ดูแค่สองตะแกรง เบอร์อื่นไม่ได้ดูเลย นึกออกไหมครับ เบอร์อื่นเราไม่ดูเลย เราดูสองเบอร์นะครับ เบอร์สี่กับเบอร์สองร้อย เริ่มต้นเราดูเบอร์สองร้อยก่อน เสร็จแล้วเราก็มาดูส่วนที่เป็นเบอร์สี่ว่าส่วนใหญ่มันผ่านเกินครึ่งหรือเปล่า ถ้าผ่านเกินครึ่งมันเป็นพวกกรวดนะครับ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่ผ่านตะแกรงเบอร์สี่นะดูดูส่วนที่เป็นเบอร์สี่นะครับ ถ้าประมาณ สี่สิบเก้า แสดงว่าผ่านผ่านน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อค้างนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ค้างนะครับ อันนี้ใช้คำว่าค้างนะครับ reset ใหม่นะครับ <laughs> ตะแกรงเบอร์สี่นะครับ ถ้าค้างมากกว่าครึ่งนะครับ เป็นเม็ดหยาบนะครับ ถ้าค้างน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นดินเม็ดละเอียดนะครับ เนี่ยตะแกรงมันจะใหญ่ๆนะครับ เบอร์สี่เนี่ยประมาณนี้นะครับนะครับ เบอร์สี่นี่จะเม็ดใหญ่ ถ้าส่วนใหญ่ค้างแสดงว่าเป็นดินเม็ดหยาบนะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนตอนสองร้อยนะครับ เนี่ยก็เขียนตอนสองร้อยก็ใช้คำว่า pass นะครับ พอตะแกรงเบอร์สี่ก็ใช้คำว่า retain นะครับ นะคำค่ำนี้พยายามกระตุ้นตัวเองด้วยนะครับ <laughs> ผมยังมึนๆเลยเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้นะครับ มี pass กับ retain นะครับ ตรงนี้ก็แยกได้นะครับ อ่าพอกรวดเราก็ใช้ตัวย่อมันก็ตัว G ทรายก็ใช้ตัวย่อว่าตัว S นะครับ ตอนนี้พอเป็นเม็ดหยาบเราแยกเป็นกรวดกับทรายนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราแยกกรวดกับทรายได้แล้วนะครับ ถ้าเราดูเบอร์สองร้อยนะครับ ผ่านมากกว่าครึ่ง นะครับ คือส่วนใหญ่เป็นดินเม็ดเล็กนะครับ เราก็ไม่ใช้เบอร์สี่แล้วนะครับ เพราะเบอร์สี่มันก็ผ่านมาแล้วนะครับ เราให้เราใช้ฉาดนะครับ ใช้ฉาดแล้วมาจำแนกดินนะครับ ฉาดมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันจะมีรูปของฉาดเดี๋ยวเอาให้ดูทีหลังนะครับ อันนี้ดูเม็ดหยาบนะครับ รูปทรงมันก็มีกลุ่มแบบนี้นะครับ เนี่ยผ่านเบอร์อ่าผ่านเบอร์สองร้อยนะครับ แล้ว พอเราได้ตัวหน้าเมื่อกี้ได้กลุ่มที่เป็นกรวด กับกลุ่มที่เป็นทรายนะครับ นะครับ กลุ่มที่เป็นกรวดกับกลุ่มที่เป็นทรายนะครับ เราก็มาแยกมันอีกนะครับ นะครับ เมื่อกี้เราได้กลุ่มกับกรวดกับทรายนะครับ ให้ดูว่าที่ผ่านเบอร์สองร้อยอ่ะน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือว่า ผ่านเบอร์สองร้อยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบสอง นะครับ หรือว่าผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าผ่านเบอร์สองร้อยน้อยมาก มันจะเป็นพวกกรวดจริงๆเลยครับ กรวด แล้วเราก็ดูแค่ว่ามันเป็น well grade หรือ poorly grade นะครับ ถ้าเราดูลักษณะของมันก็จะไม่เกินสี่รูปนี้ครับ นะครับ นะผมอีกทีนะ step ที่หนึ่งเนี่ย step ที่หนึ่ง ตะแกรงเบอร์สองร้อยหลุดมาใช้ตะแกรงเบอร์สี่นะครับ เราหลุดได้เป็นกรวดกับทราย อันนี้ดูเฉพาะท่อนนี้นะครับ นะครับ เนี่ยพอเรารู้ว่าเป็นกรวดกับทราย ให้ดูเฉพาะเบอร์สองร้อยนะครับ ว่า น้อยกว่าห้าไหม อยู่ช่วงห้าถึงสิบสองไหม หรือว่ามากกว่าสิบสอง ดูเฉพาะเบอร์สองร้อยนะครับ นะครับ กลุ่มแรกนะครับ ให้ดูที่ค่า C sub U กับค่า C sub C นะครับ ดูที่ค่า C sub U กับค่า C sub C ตัวนี้ได้มาจาก Lab สี่นะครับ Lab สี่มันจะให้ค่า C sub U กับค่า C sub C ด้วย นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเรามาพูดเรื่อง Lab สี่กันอีกทีก็ได้นะครับช่างดอย นะครับ
ครับ
แล้วก็ พอเราดูค่า C sub U มากกว่า C C sub C อยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม นะครับ พวกนี้เป็นกลุ่ม well grade นะครับ ถ้าไม่ใช่กลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่ม poorly grade นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราแยกกรวดกับทรายได้แล้ว เราก็เติมตัวเลขตัวแปร W เข้าไปต่อท้ายครับ ระบบ unifine จะมีสองหลักนะครับ ตัวแรกบอกว่าเป็นกรวดหรือหรือเป็นทรายนะครับ ตัวหลังจะบอกว่า well grade หรือ poorly grade นะครับ เนี่ย ทางนี้เราก็ใช้ plasticity chart นะครับ เอาเส้น A line มากำหนดนะครับ ถ้าอยู่เหนือ A line ก็จะเป็นพวกดินเหนียว อยู่ใต้ A line เป็นพวกตะกอนทราย นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็เหมือนกันนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น อ่ามันเอามาผสมกันนะครับ มันจะส่วนมากมันจะเป็นอ่ากรวด well grade แล้วจะปนทางทางขวานี่มาด้วย ก็คือมันจะเป็นเทอมของทางซ้ายกับทางขวา แต่ส่วนมากเราจะดูจาก ชาร์ตนะครับ เดี๋ยวจะมีไอ้ plasticity plasticity chart นะครับ ช่วยดูให้นะครับ เนี่ยลักษณะชาร์ตมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คืออ่าเราต้องรู้ค่า liquid limit นะครับแบบนี้เราเคยพูดกันครั้งหนึ่งนะครับ liquid limit กับค่า พี ไอ นะครับ พอเราได้คู่ลำดับของ liquid limit กับค่า พี ไอ นะครับ เราก็พลอตค่า เช่นเขาบอกว่า liquid limit เท่ากับ สี่สิบ พี ไอ เท่ากับ สามสิบ เราก็เลือก สี่สิบ กับ สามสิบ อยู่ตรงนี้ครับ มันก็เป็นพวก ซี แอล นะครับ มันก็อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ตรงนี้ก็คือ A line นะครับ ตรงนี้ A line เหนือ A line ใต้ A line เหนือ A line เป็นพวกดินเหนียว ใต้ A line เป็นพวกตะกอนทรายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบ่ง อ่า ไอ ชนิดของดินเม็ดเล็กนะครับ เหนือ A line เป็นดินเหนียว ใต้ A line เป็นตะกอนทราย คำถามที่ผมย้ำๆในส่วนมากมันก็เป็นคำถามพื้นฐานนะครับ อาจจะเจอตอนสอบสัมภาษณ์ สมมติว่ารายงานของเราเขียนในเรื่องของดินไปนะครับ กรรมการก็มีสิทธิ์ถามความรู้พื้นฐานเราได้นะครับ C เป็นอะไร อ่า M คืออะไร G คืออะไร S คืออะไรนะครับ เราจำแนกมันยังไงนะครับจำแนกได้กี่วิธีอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยถ้าตัวแปรของ silt นะครับ เราจะใช้ตัวแปร M นะครับ เราจะไม่ใช้ตัวแปร S เพราะ S เราใช้แล้วกับพวกทรายทรายเราใช้ S คราวนี้ silt เราจะใช้ M M มันย่อมาจากภาษา อังกฤษที่เขาใช้คำว่าโมนะครับ โมนี่เป็นตะกอนทรายนะครับ เราก็ใช้ตัว M เพื่อไม่ให้ซ้ำกับทรายนะครับ แล้วก็ clay ก็เป็นดินเหนียว เราก็ใช้ตัวอักษรหน้าของมัน ถ้าออร์แกนิกเราใช้ตัว O นะครับ เนี่ยก็แยกตามไอ เราเรียกตัวนี้ว่า plasticity chart นะครับสำหรับดินเม็ดละเอียดสามารถเอาค่า liquid limit มาดูประกอบกับค่า พี ไอ แล้วจำแนกดินโดยที่โยงจุดได้เลยนะครับ โยงโยงคู่ลำดับ นะครับ เราก็หาได้นะครับ ดินก็จะไม่เกินลักษณะนี้ครับ ทีนี้ สมาชิกพอเราเจอ การจำแนกลักษณะนี้เราสามารถเรียกเลยได้ว่าถ้าเขาชี้ไปตรงนี้อ๋อเราเห็นสัญลักษณ์เราก็รู้เลยว่ามันเป็นกรวด poorly grade นะครับ แล้วก็บางส่วนก็จะมีกรวดกับตะกอนทรายปนอยู่นะครับ เวลาเราอ่าน report เจาะสำรวจดินเนี่ย เราเจอตัวแปรปั๊บเราก็สามารถบอกได้ว่าดินที่พิกัดนั้นเป็นอะไรนะครับ เช่นเราเห็นตัวแปร โอ เอช เราก็พูดได้เลยว่า เป็นดินออร์แกนิกนะครับที่ high liquid limit หรือว่า liquid limit มันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ดูตัวย่อของมัน เราก็บอก